สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ตำรวจในนครเทาหยวนพบแรงงานไทยรายหนึ่ง มีท่าทีพิรุธจึงทำการค้นตัวจนพบยาเสพติดที่ซ่อนอยู่ในขวดน้ำหอม ขณะนี้ถูกส่งตัวดำเนินคดีแล้ว
เมื่อเปิดฝาขวดน้ำหอมออกมาก็พบว่าภายในบรรจุยาแอมเฟตามีนเอาไว้ เมื่อวานนี้ขณะที่เจ้าที่ตำรวจนครเทาหยวนออกลาดตระเวนอยู่นั้น ก็พบแรงงานต่างชาติรายหนึ่ง แสดงท่าทีพิรุธจึงเข้าตรวจสอบ โดยชายรายนี้เป็นแรงงานสัญชาติไทยวัย 32 ปี หลังการตรวจค้นเจ้าที่พบขวดน้ำหอมอโรมาขนาดเล็กในเสื้อแจ็คเก็ต ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ต้องสงสัยพยายามซ่อนไว้ในกระเป๋าหลังกางเกง หลังเจ้าที่แกะเทปกาวที่พันฝาขวดออก ก็พบถุงซีพลาสติกที่มียาแอมเฟตามีนบรรจุอยู่ภายใน จึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ช่วงนี้ทางตอนใต้ของไต้หวันเกิดอุบัติเหตุจากการก่อสร้างติดต่อกันหลายครั้งแล้วนะคะ โดยที่นครไทหนานเกิดเหตุบ้านเก่า 3 ชั้น พังถล่มลงมาทั้งหลัง เนื่องจากบ้านข้างเคียงที่เพิ่งเริ่มก่อสร้างขุดฐานรากโดยไม่ปฏิบัติตามแผนป้องกันดินถล่ม ส่วนที่นครเกาสงก็เกิดกรณีกระบอกซิลิโคน ตกลงมาจากอาคารที่อยู่ระหว่างการปรับปรุง จนเกือบโดนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนน
จากภาพบ้าน3ชั้นทรุดตัวลงก่อนค่อยๆเอียงถล่มลงมาภายในไม่กี่วินาที ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงตื่นตระหนก
大地震过后都没事，然后就是他们昨天来开挖的时候，突然就倒塌了。
บ้านเก่า 50 ปีทรุดถล่มจากการขุดฐานรากอาคารใหม่ 5 ชั้นข้างเคียง เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม โชคดีที่บ้านหลังดังกล่าวไม่มีคนอาศัยอยู่จึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต วันที่ 15 พฤษภาคม สำนักการโยธาเข้าตรวจสอบ สั่งระงับการก่อสร้างและปรับผู้รับเหมา 90,000 เหรียญไต้หวัน
工地预计新建地上5层楼透天型住宅，昨天在施作基础开挖工程，因挡土措施未按图施作，导致泥丸倒塌。
大钢牙来处理这先做啊，那个公安的我们先把它处理掉，啊，剩下的我们有盖没盖都没所谓的了。
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองไถหนาน เจ้าของโครงการออกมาขอโทษให้คำมั่นว่าจะรับผิดชอบ สำนักงานโยธาเข้าตรวจสอบเพื่อป้องกันอันตราย ในวันที่ 14 พฤษภาคม ที่เกาสง มีผู้ขับขี่จักรยานยนต์เกือบถูกขวดซิลิโคนตกใส่ศีรษะจากไซต์ก่อสร้าง เจ้าตัวโพสต์เตือนในโซเชียล ชาวบ้านยังเล่าอีกว่าถูกก้อนหินเล็กๆตกใส่หลังคารถ สำนักงานโยธาได้รับแจ้งและเข้าตรวจสอบทันทีสำนักงานโยธาปรับผู้รับเหมา 90,000 เหรียญไต้หวัน พร้อมสั่งหยุดงานเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยและตรวจสอบไซต์งาน โครงการก่อสร้างดังกล่าวเคยเกิดอุบัติเหตุในปี 2566 ขณะเชื่อมท่อระบายน้ำใต้ดิน ทำให้ดินถล่ม มีผู้เสียชีวิต 1 รายและบาดเจ็บ 1 ราย
เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้เกิดเหตุรถบัสของบริษัทกัวกวางซึ่งกำลังจะมุ่งหน้าจากสนามบินเทาหยวนไปยังกรุงไทเปชนเข้ากับกำแพงบริเวณทางโค้งโดยบนรถมีผู้โดยสารรวมทั้งหมด 31 คนโชคดีที่ส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่วนสาเหตุยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้รถบัสโดยสารประจำทางสาย 1819 ของบริษัทกัวกวางที่กำลังจะมุ่งหน้าจากท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนไปยังกรุงไทเปเกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับกำแพงขณะเลี้ยวโค้งตรงทางออกจากจุดจอดรถบัสที่อาคารผู้โดยสาร1โดยขณะเกิดเหตุมีผู้โดยสารบนรถรวมทั้งหมด 31 คนแบ่งเป็นชาวไต้หวัน 9 คนและนักท่องเที่ยวต่างชาติ 22 คนซึ่งรวมถึงชาวเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น เมียนมาและมาเลเซียโชคดีที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เดือนเมษายนที่ผ่านมามีคดีฉ้อโกงในไต้หวันมากกว่า 15,000 คดีแล้วนะคะ โดยมูลค่าความเสียหายสูงเกิน 7,600 ล้านเหรียญไต้หวัน ซึ่งแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน โดยถูกมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุนเพียง 3 เดือนสูญเงินไปแล้วมากกว่า 10 ล้านเหรียญไต้หวัน
วันนี้ตำรวจจัดแถลงข่าวร่วมกับศิลปินชื่อดังเฉียวเตาเพื่อส่งเสริมการป้องกันการฉ้อโกง
比起去年最高峰8月份的时候呢，案件数啊下降了22.36%。
อย่างไรก็ตามกรณีที่ได้รับความสนใจจากสังคมคือคดีที่มีเหยื่อเป็นตำรวจซึ่งประจำการอยู่ในศูนย์ป้องกันอาชญากรรมฉ้อโกงโดยอยู่ในชุดตรวจสอบธุรกรรมการเงินของสำนักงานตำรวจนายนี้หลงเชื่อโฆษณาบน Facebook และถูกลวงให้ลงทุนในหุ้นกำไรสูงโดยภายในระยะเวลาเพียง 3 เดือนได้ถอนเงินจากบัญชีถึง 6 ครั้งรวมความเสียหายเกือบ 11 ล้านเหรียญไต้หวัน
我们对于这些反诈教育，我们不管是对民众或者是对我们的员警，我们都一直在施教。我相信，只要民众能够常常上网来看打诈仪表板，就可以去预防，也提升自己的反诈的免疫力。
เดือนเมษายนที่ผ่านมา ตำรวจได้รับแจ้งคดีฉ้อโกงกว่า 15,000 คดี มูลค่าความเสียหาย 7.6 พันล้านเหรียญไต้หวัน ขณะเดียวกันพนักงานธนาคาร First Bank สาขาอีหลาน ถูกสงสัยเกี่ยวข้องกับขบวนการ และถูกอัยการเรียกสอบสวน ธนาคารยืนยันให้ความร่วมมือ และเหตุการณ์ดังกล่าวไม่กระทบกิจการทางการเงินของธนาคาร
กระแสการปลดพนักงานยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานว่า Microsoft เตรียมปลดพนักงานถึง 6,000 คน ขณะที่ Burberry แบรนด์เนมหรูจากอังกฤษก็เตรียมปรับลดพนักงานทั่วโลกลงเช่นเดียวกันด้านบริษัทผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นอย่างนิสสัน ซึ่งปีที่แล้วเผชิญการขาดทุนหนักที่สุดในรอบ 25 ปี ก็ตัดสินใจปลดพนักงานเพิ่มขึ้นเป็น 20,000 คนทั่วโลก
หลังจากดีลควบรวมกิจการกับฮอนด้าล่มและธุรกิจเข้าสู่วิกฤต นิสสันรายงานขาดทุนสุทธิปี 2567 กว่า 6.7 แสนล้านเยน สูงสุดในรอบ 25 ปี บริษัทเตรียมปลดพนักงานเพิ่มอีก 20,000 คนทั่วโลกภายใน 3 ปี พร้อมกับปิดโรงงาน 7 แห่งและลดกำลังการผลิตจาก 3.5 ล้านคันเหลือ 2.5 ล้านคันต่อปี นิสสันยอมรับว่านโยบายภาษีสหรัฐซ้ำเติมวิกฤตคาดกระทบสูงสุด 4.5 แสนล้านเยน และอาจขาดทุนจากการดำเนินงานอีกกว่า 2 แสนล้านเยน ในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ นอกจากอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เผชิญกับวิกฤตตลาดสินค้าหรูก็ซบเซาเช่นกัน แบรนด์อังกฤษอย่างเบอร์เบอรี่รายงานผลประกอบการล่าสุดแม้ว่าจะดีกว่าที่คาดการไว้ แต่รายได้รวมเมื่อเทียบปีต่อปีกลับลดลง 17% โดยเฉพาะในตลาดเอเชียแปซิฟิกและอเมริกา เบอร์เบอรี่จึงตัดสินใจปลดพนักงาน 1,700 คน หรือประมาณ 20% ของจำนวนพนักงานทั่วโลกเพื่อผลักดันการปรับโครงสร้างองค์กร แม้ Microsoft จะมีกำไร
Microsoft is one of the most influential and high-tech companies the world has ever seen.
เกินคาด 4 ไตรมาสติด และราคา
But have you ever wondered what it's like to work there?
หุ้นใกล้จุดสูงสุดในประวัติการณ์
Microsoft's sprawling headquarters is no vanilla corporate office.
แต่ก็ มีการเตรียม ปลดพนักงาน 6,000 คน ทั่วโลก
Instead, it's more of a miniature city.
เป้า หมายเพื่อ
Before we get into the secret underground tech labs where the very future of our online lives is being
ลดระดับชั้น ของฝ่ายบริหาร ระดับกลาง และควบคุม ต้นทุนแรงงาน ไม่เกี่ยวกับประสิทธิภาพพนักงาน
or the hallway where high fives are mandatory. So join us today as we don our trusty lanyards, covering an area of just over 500.
ทั้งนี้บริษัท ลงทุนมหาศาลใน ศูนย์ข้อมูลสำหรับ AI เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของนกพัฟฟินแอตแลนติกที่อังกฤษ และอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ